นี่เลยที่เขาว่า71อะไรนะเขาว่า7117อะไรนะ
ถ้าเดี๋ยวถ้ามาดูฝั่งนี้จะเป็น457
457
057มี7 2ตัว
ใช่
ตัวหนึ่งอาจจะเป็น1ก็ได้
ร5กับเหรียญพญานาคกับเหรียญ
ครับ ตัวหลังนี่น่าจะเป็น1นะเนี่ย
เป็นหนึ่งเหรอ
อาจจะเป็น1ก็ได้4571แต่ตรงนี้เป็น6หรือเป็น9นะ
มันจะมาอย่างนี้มันจะมาอย่างนี้เลขๆอ่ะตัวนี้มาก่อนนะ ตัวนี้มาก่อนตัวนี้ตัวนี้
ตัว ผมว่าจะถามอยู่พอดีเลย
ตัวนี้พอทำเลขล่างก่อน จะเป็นแบบนี้
จะมาแบบนี้ใช่ไหม
เป็นแบบนี้ใช่มาแบบนี้มาแบบนี้
อ๋อมันจะหมุนมาแบบนี้
มาแบบนี้มาแบบนี้แต่อันนี้มันมาคู่กันนะ
อ๋อ 76 79 นี่มาคู่กัน
นี่มาคู่กัน ใช่นะเนี่ยมาคู่กันจะไม่79หรือ76เนี่ยมาคู่กันเพราะปกติจะทำเลขล่างก่อน
ครับ
ทำเลขข้างล่างก่อนเลขข้างล่างออกมาตัวนี้ ทำเลขล่างก่อนเลยทีนี้ก็ต้องมาทำเลขบนจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
มันออกมาก็จะมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยแต่โยมที่เขาทุ่งของนะเขาก็บอกว่า154หรือ451
ก็เป็นไปได้ครับ
อันนี้
154
154 451แต่ว่าอันนี้ทำก่อนนะ ทำเอาสองตัวก่อนบอกเขาว่าเอาสองตัวล่างออกวันที่นี้ออกวันพุธวันที่1วันพุธเดือนมิถุนาปีขานเราก็บอกเขานะ
ครับ
แล้วก็ทำเอาเทียนละเล่มอย่างละเล่ม อย่างละเล่มตัวไหนออกมาก่อนนะตัวนี้ออกมาก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
ครับ
เลข6ออกมาก่อนเพื่อนเลย แล้วก็มาอย่างเงี้ยอัน7กับ1มันก็ตัวเดียวกันใช่ไหมโยม
ครับ
7กับ1จะเป็นตัวเดียวกันก็ไม่แน่อาจจะเป็น 61 ใช่ใช่ 61 67ก็ได้61
ไม่แน่จะเป็น 6167 ก็ได้นะครับ
67ก็ได้ อันนี้มันมานำกันอันนี้มานำกัน
แต่น่าจะเป็น7มากกว่านะเพราะว่าถ้าเป็น1เขาจะเป็นตรงๆแบบนี้อันนี้มีเว้าเข้าไปด้วย
นะ เนี่ย ใช่ถ้าเราตีทางกลับนะ
ครับ
เราตีทางกลับนะตีทางกลับแบบอะไรนะ97อะไรใช่ปะนะ
97ก็ได้ 67 ก็ได้ครับ
ใช่นะ แต่97ก็ได้67ก็ได้ให้มันตีทางกลับ
ถ้าจะตีกว้างๆก็97 91ก็ได้
แต่นี่เข้ามาด้วยกันนะเข้ามาพร้อมกันเลยเนี่ย
หรือ 6167 แต่ชุดนี้มาพร้อมกันใช่ไหมครับ
มาพร้อมกันเลยตัวนี้ออกก่อนเนี่ยมาก่อนเนี่ย
คนที่ไปด้วยเขาบอกเป็น145ใช่ไหม
ตัวนี้มาก่อน ใช่คนที่เข้ามาทำเอานี่คือ145
อ๋อ
145เขาเอาเหรียญพวกนี้มาทำเอาคุณแม่ยังไม่ให้ล้วงไม่ให้ล้วงเลยจนกว่าหวยจะออก
ครับ
ถ้าล้วงออกไปเลยน้ำหวยจะไม่ออกก็ว่างี้
ครับ
เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวฉันไม่ให้หายหรอกก็ว่างี้
ครับ
อันนี้เป็นเงินเหรียญของจากฝั่งลาวอันนี้เป็นเหรียญพญานาคอันนั้นสตางค์แดงเหลืองสตางค์แดงขาวอันนั้นโลห้านะ
ครับ
สร้างสามเสียน ก็ยังอยู่ข้างในนะก็ยังไม่เตะเนี่ยแต่ตัวนี้มาก่อนตัวนี้มาก่อนพอมาปั๊บเราห้านี่ก็คลอดออกมาเลยห้าก็คลอดออกมา คลอดออกมามันก็ยิงไปอย่างนี้แหละยิงไปอย่างนี้จะเป็นศูนย์หรือเปล่าฮะ150หรือเปล่า150หรือเปล่าเราก็ลุ้นนะ
ครับ
ลุ้นเราก็อยู่ไกลๆเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขานะ
มันก็เป็นไปได้เนาะ150มันก็ไปตรงกับตัวนั้นเนาะ
ใช่อยู่ไกลๆเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้เขาไม่เข้าไปใกล้เขา เทียนนี่ถ้าเอาสามตัวนี่ก็จะเป็นสามขันสามขันเป็นเทียนสามขันเทียนสามเล่ม
ครับ
ทำทีละเล่มเด้
เป็น 451 ก็ได้
ไม่ได้เอาเล่มเดียวกันเนี่ย
ครับ
ทำทีละเล่มทำทีละเล่มแล้วก็ อย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้ไม่ต้องไปเอาเทียนจี้ว่าตัวเองจะต้องทำมากดให้มันเป็นไปอยู่กันไกลๆเอาจิตกำหนดใส่เอา
ครับ
จิตกำหนดใส่เอาถ้ามันจะมาเขาจะให้เราจริงๆถ้าเราจะให้มันก็จะต้องวิ่งของเขาเองล่ะ
ครับ
เขาก็จะวิ่งของเขาเองไปวิ่งเป็นตัวรูปร่างเลข5เลขอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยดูทีนี้มันก็จะลงตัวว่า อันนี้มันจะเป็น1หรือเป็น7ฮึ อะไรเนี่ยมันจะได้ทั้งสองอย่างใช่ป่ะ
ครับ
ที่จริงหวยกับ7 1กับ7มันอันเดียวกันอยู่แล้วล่ะใช่ป่ะ
ครับ
แต่ก็6กับ9มันก็อีกเดียวกันอีกล่ะ
ครับอันนี้6กับ9ก็อันเดียวกัน อ๋อเกือบผมไม่ได้ดูนะเนี่ย
6กับ9อันเดียวกัน มันเจ็บไม่ได้ดูลืมไหม ลืมก็ยกบาตรไปไว้เรารอให้หวยออกก่อนถึงจะเทนะ
<laughs>
รอให้หวยออกก่อนที่จะเท แต่คือยังไม่ได้เขียนใส่กระดาษไว้เลย ยังไม่ได้เขียนใส่กระดาษไว้เลยให้ได้ต้องเขียนใส่กระดาษไว้ก่อน ถ้าตีตัวนี้ถ้าเอาตัวนี้มานี่มันก็เป็น6 4ได้เนาะ6 4 ได้6
ครับ
4ได้1กับ7อันเดียวกัน
อันนี้ก็เป็น150ได้นะ
ใช่
ตัวนี้150ก็ได้
น่ะ
หรือ
5141ได้แต่เข้ากับหวยสกุลอีกล่ะ
5141 ครับ
5141ได้
ครับ
41ได้
1154ได้
599 565ก็ได้หมดอ่ะ
ครับ
เข้าหวยสกุลอ่ะ เข้าหวยสกุลว่ามันเป็นไปตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะเป็นเลข6เลข6เลข9ของมาจากทุ่งคลองใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ทุ่งคลอง
มาจากทุ่งคลอง
เนี่ยอย่าทุ่งคลองอันนี้ทำได้ไหมเขาก็เอามาแบบนั้นแหละ
ครับ
ทำได้ทำได้โยมไม่ต้องกลัวหายเราเดี๋ยวฉันเอาคืนให้ก็ว่าโยมมาเอาเลยหวยออกก็โยมมาเอาเลยก็ว่าอย่าเพิ่งเอาออกตอนนี้ถ้าออกตอนนี้มัน
เดี๋ยวมันจะไม่เข้าใช่ไหมครับ
ใช่หวยจะไม่เข้าหรอกว่า
อ่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ นี่คุณแม่เพิ่น เอาเงิน เก่านะครับ มา เฮ็ดเอาโชคลาภนะครับก็เป็นตัวเลขจังพี่น้องเห็นอยู่นี่แหละนะครับ เพิ่นก็เอาไม้เคี่ยเฮ็ดเป็นชุดไว้ให้นะครับว่าชุดใดมากับไผที่แรกเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ได้67หรือ97นะครับ หรือจะเป็น6191ก็ได้นะครับ แต่ สามตัวนี้มานำกันนะครับเพิ่นเฮ็ดเอาสามตัวนะครับ451ก็ได้นะครับ แล้วก็1150ก็ได้นะครับ
จ้ะ
คุณแม่จับมาเป็นตัวนี้ป่ะครับ
ใช่ก็คือเขียนไว้ เขียนไว้451
451
ใช่
76แล้วก็79
ใช่ใช่ถูกต้อง อันนี้หอยจากทุ่งคลอง
ของทุ่งคลอง
ของทุ่งคลอง
เงินโบราณมาทำ
เงินโบราณ แล้วก็เหรียญพญานาค
เงินของเก่านะครับ
ของ
ก็มีเหรียญพญานาค จากฝั่งลาว นี่นะครับเป็นเหรียญที่เพิ่นเฮ็ด เอาโชคลาภนะครับ
จะออกยากแต่ว่ามันก็มาอย่างนี้ทำไงเนาะติดกันเลย ออกยากอยู่เนาะหวย45เนี่ย
<laughs>
หวย45ออกยากแล้วไม่แน่ละ
อาจจะเป็น451ก็ได้
ใช่451 154
เพราะว่า4มาอยู่หลักหน่วยก็ได้หลักร้อยก็ได้
ใช่
ไม่มีใครรู้มันจะออกตัวไหนนะครับ
นั่น ตัวนี้ไปหาตัวนั้นแล้วทีนี้
ฮะ
ตัวนั้นไปหาตัวนั้นแล้วตัวนี้มาหาตัวนี้ล่ะ
ถ้ามาอย่างนี้ก็เป็น1070แล้วเนี่ย
นะ74ว่ะ
ถ้าไปอย่างนี้745
547
547
ใช่
หรือจะเป็น507ก็ได้ มองได้หลายมิตินะครับเด้อ เป็นปริศนาก็ว่าได้ไป เพราะว่าตัวเลขมันเบิ่งไปน้ำกันได้นะครับ อันนี้7667ก็ได้ นะครับหรือ79ก็ได้
คืนวันนั้นเนี่ยวันที่โยมมาหา วันที่โยมมาหาแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็เข้ามาเลย ทำให้หน่อยทำให้หน่อยเขาว่า เอาทำก็ทำเขาว่าก็เลยทำนะ ก็เลยทำ แต่ก็ไม่ถึงหรอกประมาณ 3 ทุ่มครึ่งที่ทำให้เขา
ครับ
ก็เลิกไปเสียเลิกก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งชั่วโมงนึง ทำกลางแจ้ง เหมือนทุกครั้งอะทำกลางแจ้งเหมือนทุกครั้งแต่ก็ออกมาตัวเนี้ยแบบเนี้ย
ครับ
นะ
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องผู้เบิ่งอยู่ก็ได้
ไหลไปทีละน้อยทีละน้อยอะป่ะ ไหลไปทีละน้อยทีละน้อย
ก็แยกกันไปเรื่อยๆ
นะ แยกกันไปเรื่อยๆแยกกันไปเรื่อยๆทางนู้นเหรอ ทางนู้นเหรอ 197เหรอ197 เนี่ยเหรอเลขล่างสองตัวนี่เหรอ
<laughs>
ไม่45ก็05 นะ
ครับ ครับ
ไม่ 45ก็05
เป็น 05ได้เด้นะ
นะใช่เป็น05ได้
05หรือ 50ก็ได้
นะ ใช่ นะไปละ ไปละเริ่มไปละเริ่มไปละ
ทั้งพี่เป็น176ก็ได้หรือว่าเป็น97 91ก็ได้นะครับ
นะไปไปนั่นน่ะ เอาแล้วทีเนี้ยไหลเข้าไหลเข้าเลยโยม ไหลเข้าไหลเข้าละ เอาไป ลองดูสิ ให้ญาติโยมเขาได้ถูกหวยสัจจะหน่อย
ไหลมาหากันก็เป็น61 67 69
ใช่ใช่
เป็นไปได้นะครับทั้งพี่ก็เป็น50 05 7ตัวหนึ่งแยกไปอยู่ผู้เดียว <laughs> ครับ
4554 4554นะ
นะอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเขาเด้อนะครับเห็นน้ำกันนี่แหละ ผู้ใดสิเบิ้งไปจังใดแปลไปจังใดก็เอา ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ แบบนี้ก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับ มานำไปให้พี่น้องเบิ้งมานำเป็นผู้นำเสนอนะครับ แนวทางโชคลาภของคุณแม่เพิ่นนะครับ
ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะต้นอะไรนะ ต้นมหาเศรษฐีเหรอ
ต้นมหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
พี่น้องโศกโศกมันมานเด้อนะครับร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับ
ต้นเศรษฐี ต้นเศรษฐี